สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับคอนโดนะคะ ท่านใดกำลังตามหาอยู่นะคะทุกท่านในวันนี้เรามีคอนโดขายต่ำกว่าราคาประเมิน ทำเลดีๆ ราคามิตรภาพมาให้ชมกันนะคะ คอนโด boat house หัวหินนะคะ ขนาดห้อง สี่สิบแปดจุดแปด ตารางเมตรค่ะ อยู่ชั้น สี่ วิวทะเล ราคา สองล้านหกแสนบาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ขายต่ำกว่าราคาประเมินมากๆ และฟรีค่าโอนให้ด้วยค่ะ ซึ่งคอนโดนี้นะคะ ราคาประเมินได้ถึง สามล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเลยนะคะ ห้องยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะ ไม่เคยปล่อยให้เช่านะคะ มีของแถมมาให้แบบพร้อมอยู่อาศัย พร้อมปล่อยเช่าได้เลยนะคะ หรือจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ดีค่ะทุกท่าน ห้องนี้นะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ แถมแอร์สองตัวค่ะ ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ เตียงนอน พร้อมที่นอนนุ่มๆนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นและโซฟาให้ด้วยค่ะ ครบพร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะคะ วิวดีบรรยากาศดีค่ะทุกท่าน คอนโด boat house หัวหินอยู่ที่ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ปกติแล้วนะคะ คอนโดในละแวกนี้นะคะ ขายอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านบาท แต่คอนโด boat house นี้นะคะ ขายเพียง สองล้านหกแสน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจรีบจับจองเป็นเจ้าของติดต่อสายตรงไปได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริง หรือต้องการฝากขายบ้านและที่ดินติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ